YECVT หรือระบบส่งกำลังแบบใหม่ที่ Yamaha เพิ่งพัฒนามาแบบสดๆ ร้อนๆ เป็นเทคโนโลยีใหม่ของโลกที่อยู่ในระบบ CVT หรือในระบบเกียร์ automatic ของ Yamaha เลยนะครับ ในระบบสายพาน CVT ทั่วไป
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
จะมีผู้เล่2ผู้เล่การผันแปรหรืออัตราทดเกียร์จะผันแปรตามรอบเครื่องและความเร็ว ง่ายๆ คือพอตัวชามที่มันเริ่มห่างหรือมันบีบเนี่ยมันจะเป็นอัตราทดเกียร์ที่ทดไปเรื่อยๆคำว่า CVT เนี่ยทุกคนจะทราบดีมันจะไร้รอยต่อเลย เปิดคันเร่งไป มันจะไม่เหมือนรถที่มีระบบเกียร์ fix ก็คือเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เวลาเกียร์1เราจะมีรู้สึกรอยต่อที่มันอัตราทดเกียร์เป็นการเปลี่ยนจังหวะที่เราเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมครับแต่พอระบบ CVT เนี่ยจังหวะที่เราเปิดคันเร่งตั้งแต่ศูนย์ออกตัวนะครับ ยันไป top speed เราจะไม่รู้สึกรอยต่อคือ จะไม่มีอาการหัวสั่นจังหวะที่อัตราทดเกียร์มันเปลี่ยนนะครับอันนี้คือข้อดีของระบบ CVT แล้วแต่ใน YECVT มันคือ CVT ที่ขั้นกว่าอันใหม่ แต่ก่อนถ้าเราดูดีๆเนี่ยในชุดผู้เล่จะมีเรื่องตัวเม็ดที่เราบอกเอ้ยเราอยากซิ่งเราต้องมาไล่น้ำหนักเม็ดนะเพื่อให้ตัวมันเหวี่ยงดีขึ้นตวัดดีขึ้น ซึ่งเราต้องมานั่งไล่เม็ดกัน แต่ตัวเนี้ย Yamaha เอาระบบเม็ดออกไปเลย ไม่มีเม็ดให้ไล่แล้วนะครับ แต่เป็นระบบมอเตอร์เข้ามาดันในส่วนตัวผู้เล่แทน มันเลยมีข้อดีในส่วนของตัวที่ว่า Yamaha สามารถออกแบบจังหวะการทำงาน หรือสามารถเล่นรอบได้ ซึ่ง Yamaha บอกเลยว่าตัวเนี้ยนอกจาก ECU ที่ควบคุมระบบจุดระเบิดจ่ายน้ำมันของเครื่องยนต์แล้ว มี ECU อีกหนึ่งกล่องที่แยกทำงานการคำนวณเนี่ยในส่วนของตัว YECVT หรือระบบส่งกำลังเลย จากที่ผมลองขี่เนี่ยในสนามแก่งกระจานนะครับ จังหวะดันเนิน จังหวะลดเกียร์ มันมีปุ่ม shift ให้เล่นนะครับ มันจะมี feel อ่อนๆที่รู้สึกว่า เอ้ย มีการ เอ้ย เหมือนเปลี่ยนเกียร์นะ เป็นการเริ่มไล่รอบใหม่อ่ะ กดไปนิดนึง อึกนิดนึง อึกอีกนิดนึง ถ้าเราดูหลักการทำงานนะจะเห็นเลยว่ามอเตอร์จากที่ชามเนี่ยมันค่อยๆห่างหุบ ห่างหุบ พอมันห่างปุ๊บมันหุบเข้ามาอีกนิดนึงแล้วมันเริ่มห่างใหม่หุบอีกนิดนึงก็เริ่มห่างใหม่ มันเป็นการไล่รอบใหม่นะเพื่อให้กำลังมันดีขึ้น กับอีกหนึ่งอันที่รู้สึกเลยว่ามันช่วยมากเลยคือ จังหวะลงเขาหรือลงเนิน ทุกคนจะคุ้นดีว่าเวลาเราขี่ลงเขานะ จากด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ย พอถึงจุดหมายปลายทางที่ ปลายเขาลงเขามาเรียบร้อย เราจะได้กลิ่นผ้าเบรกไหม้หึ่งเลย เพราะว่าอะไรจังหวะที่เราลงเนิน ภาระการหยุดรถหรือชะลอรถจะอยู่ที่เบรกแต่ในตัวระบบ YECVT จะมีเรื่องตัวที่ว่าจังหวะที่เราไหลลงเนิน มันจะมีเงื่อนไขนะคือเราปิดคันเร่ง แล้วเรากดปุ่ม shift มันจะมีความรู้สึกว่า เหมือนมี engine brake อึ้งระดับหนึ่งกดอีกทีหนึ่งอึ้งอีกระดับหนึ่งจะรู้สึกเลยว่าเออมี engine brake อยู่ 3 ระดับ ตึ้งตึ้งตึ้งนะครับทำให้เราลดภาระเบรกไปได้พอสมควรในระดับหนึ่งแล้วซึ่งเนี่ยผมลงเนินมารู้สึกได้ในส่วนตัวนี้นะครับสายขึ้นเขาลงเขาตัวนี้มันช่วยเหลือเราได้จริงๆนะครับเพราะมันรู้สึกได้ถึง engine brake เลยโดยปกติก่อนนั้นเนี่ยถ้าเรา automatic ที่เป็นระบบตุ้มเม็ดเหวี่ยงเนี่ยเวลาเราอยากลงเขาแล้วให้มัน